ค่ะวันนี้อยู่ของช่องต้นอ้อต้นอ้อยค่ะวันนี้จะทำเจอเมื่อฉันเจอคู่รักจะเป็นไงรับชมกันเลยค่ะ วันนี้นะออกเป็นรักบ้านสักหน่อยอู้หูมีแต่คนรักกันเหรอเนี่ยอ้าว เฮ้ยอยากมีแฟนกับเขามั่งจังอะโยอะโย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  คิดไข่เหรอเนี่ย อุ้ยมี แอล จี บี ที คิว ด้วยเหรอเนี่ย มีคนเป็นตุ๊ดอ้าวไม่ใช่ สวัสดีครับ อ้าวสวัสดีครับ มีอะไรกินไหมครับเอ้ยไม่ใช่เอาอะไรดีครับ หนูเอา สีม่วงค่ะแล้วเราจ่ายอืมราคา เก้าร้อยครับอืมจ่ายเงินเลยครับไม่ต้องทอนโอ้อันใหญ่จังเลยแฮะ อืมอันใหญ่เต็มคำเลยวันนี้ผมไปเดินตลาดดีกว่า บอกว่ามีคนรักกันด้วยนะแม้ไม่ใช่วันเลนไทน์อุ๊กิมมี่โรโต้ดีโกดีนะอีจิไมดาดีโตซื้อนะครับกิมมี่โอ้มีคนตากร่มให้ด้วยนะเนี่ย สวัสดีค่ะคุณผู้หญิงอุ้ยเขามาจีบฉันวะเนี่ยสวัสดีค่ะคุณผู้หญิงคนไกลเปล่า อุ้ย ฉันขอเป็นแฟนเหรอได้ค่ะฉันขอเป็นแฟนค่ะ หกเดือนผ่านไป ไวเหมือนซากุระเลย ได้มาแล้วโอ๊ยไม่ใช่ไม่ใช่ผู้หญิงผิด
เอ้ยไหน
คนนี้ผู้หญิงคนนี้เขาก็ได้ตั้งท้อง ถึงวันที่จะคลอดลูกแล้วทำไมฉันรู้สึกว่าเจ็บที่ท้องแปลกๆกับเธอเดี๋ยวเธอจะ
ไปที่
เดี๋ยวเธอจะปวดท้องอื้อโอ้ยเจ็บจังเลยท้องฉันปีกำลังจะล้มแล้วอุ้ยแต่อดใจไว้ดีครับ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 ต้องไปสักแล้วอ้าว อ๋อ ไอ เริ่มการผ่าเลยนะครับเราต้องอดทนอูแว แวแวแวอูแว ลูกฉันร้องอูแวใหญ่เลยนะเนี่ยลูกพ่อพวกเขาก็ได้กลับบ้านกันคุณไปนอนกันต้องอาบน้ำก่อนสักแล้ว ชื่อผู้หญิงก็ได้อาบน้ำอาบน้ำเสร็จและไปนอนดีกว่าเป็นไงบ้างทุกคน